ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็ได้ต่อเทียนให้กับทุกๆท่านที่อยู่บริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยาย และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกหมู่เรา ทั้งที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ที่อยู่ในอำเภอต่างๆล้วนมีความปลื้มปิติสมนัตยินดีเป็นล้นพ้น ที่วโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เดินคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นที่ประจักษ์ประทับใจแก่ปวงพระสงฆ์นิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในวโรกาส อันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวง พระเจ้าอยู่หัวมหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดี